ค่ะพาไปติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างค่ะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ป้องกันเหตุอุทกภัยในพื้นที่อำเภอแม่สาย ที่ชุมชนเกาะทรายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการป้องกันเหตุอุทกภัยในพื้นที่อำเภอแม่สาย สืบเนื่องจากฝนที่ตกหนักในประเทศเมียนมา ส่งผลให้ระดับน้ำของลำน้ำสายมีปริมาณที่มากขึ้น และไหลท่วมทะลักบ้านเรือนของประชาชน และตลาดสายลมจอยค่ะ โดยสถานการณ์ได้คลี่คลายลงแล้ว อยู่ระหว่างการดำเนินการอุดรอยรั่ว หรือถอนสิ่งปลูกสร้าง และการทำความสะอาดบ้านเรือนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็ได้เยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับและมีการมอบผลไม้เครื่องดื่มให้กับเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ด้วยความเข้มแข็งพร้อมกำชับให้ปฏิบัติงานด้วยความปลอดภัยและรอบคอบต่อไปครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับที่ลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือประชาชนตั้งแต่วันที่ได้ประสบเหตุตั้งแต่วันแรกๆเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ